สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 ครับ 8:52 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ ครับ เช้านี้จะมานำเสนอเรื่องนิด้าโพลเต็มๆให้กับแฟนรายการครับ ออกมาสวนกระแส บอกว่า ประชาชนไม่เห็นด้วยกับหวยเกษียณ ซึ่งจะเป็นผลงานของรัฐบาลเพื่อไทย นะครับที่กำลังจะ ส่งเสริมการออมแล้วก็ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการ เล่นหวยของคนไทยนะครับ ซึ่งไม่สามารถจะแก้ได้นะครับเพราะว่า คนชอบเล่นหวยแต่ว่า หวยใต้ดินที่เล่นปกติเนี่ยมันหายไป ทุนในชีวิตมันหายไปนะครับ แต่ว่าหวยเกษียณเนี่ยก็จะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการออมแล้วก็ สามารถถูกรางวัลด้วยคล้ายๆกับสลากออมสินนะครับ แต่นี่เป็นเชิงของหวยเกษียณซึ่งคงไม่ต้องอธิบายแล้วล่ะ ว่าคืออะไรเพราะว่าสื่อมวลชนได้อธิบายกันไปเยอะแล้วนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่านิด้าโพลออกมารับลูกอย่างเงี้ย ซึ่งก็จะสวนทางกับวิธีคิด ของประชาชนทั่วไป ที่รู้ว่าหวยบนดินเนี่ยอันตรายขนาดไหน ท่านสุธรรมแสงประทุมสสบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยเคยเล่าให้ผมฟังนะครับ ท่านก็เล่าให้ผมฟังว่าหวยเกษียณเนี่ยก็คล้ายๆกับ หวยบนดิน ในสมัยรัฐบาลนายกทักษิณซึ่งนโยบายนั้นเนี่ย ก็ได้นำเอาหวยบนดินนะครับมาส่งนักเรียน1ทุน1อำเภอไป เรียนต่อต่างประเทศก็มาจาก หวยบนดินนะครับทีนี้มาถึงหวยเกษียณ นิด้าโพลออกมาต้านอีกแล้วแต่สิ่งที่น่าสนใจ อยากจะชี้เห็นว่านิด้าโพลไม่มีความเชื่อถือ ผมจะนำคลิปที่เห็นอยู่นี้ก็คือแถลงการ ของ กลุ่มคณาจารย์รวมถึงอธิการบดีของนิด้านะครับ ซึ่งชื่อเต็มๆก็คือสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ ขึ้นเวทีกปปส.แถลงการ เพื่อจะล้มรัฐบาล ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นแถลงการ ที่ขึ้นเวที แล้วร่วมมือกับคณะกปปส.ล้ม ก็คือเครือข่ายรัฐประหารเนี่ยจะล้มรัฐบาล ยิ่งลักษณ์ก็คือเป็นเครือข่ายสมคบคิดทฤษฎีสมคบคิดซึ่งขึ้นแถลงการ หลังจากมีการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ 2557 ซึ่งกลุ่มกปปส.ก็ไปปิดการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าเป็นโมฆะก็ เป็นเครือข่ายเดียวกันแต่สิ่งที่น่าสนใจเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับแฟนรายการ มาดูตรงนี้นิดนึงก่อนที่จะได้ชมคลิปเนี่ย มาดูหลังจากที่นิด้าโพลออกไปนะเนี่ยนี่ครับ จะออมเงินต้องซื้อหวยเกษียณความสนใจก็คือ ที่ออกโดยกองทุนการออมแห่งชาติกอช.คือไม่สนใจเลย 16% ความคิดเห็นของประชาชนต่อโครงการ เพื่อส่งเสริมการออมก็คือไม่เห็นด้วยนะครับ ความคิดเห็นของประชาชน ต่อการจำหน่ายหวยเกษียณก็คือไม่เห็นด้วยอะ แล้วก็4ความคิดเห็นของประชาชนต่อการซื้อหวยจำกัด 3,000 บาทต่อเดือน เนี่ยครับ แค่ 3,000 บาทเนาะ ก็คือ มันก็เป็นนวัตกรรมใหม่ของการเล่นหวยของการ ออมนะครับของการออมผมก็สนใจ นะครับแต่สิ่งที่ออกมารับลูกคือศิริกัญญารับลูกเลย นะฮะ นิด้าโพลออกมาศิริกัญญารับลูก ชี้รัฐบาลยังสื่อสารไม่พอประชาชนอาจไม่สนใจหวยเกษียณ ผมเชื่อว่าคนสนใจนะ แต่ถ้าอยู่จากตรงนี้ก็คือ นิด้าโพลไปศิริกัญญารับลูกนะครับศิริกัญญารับลูกเลยสื่อมวลชนก็รับลูกด้วยไม่ใช่ศิริกัญญาอย่างเดียว อันนี้ Money Banking ออนไลน์นิด้าโพลก็คือนิตยสารการเงินธนาคารเจ้าของคือคุณลมเปลี่ยนทิศ ในคอลัมน์ไทยรัฐนะ นิด้าโพลเผยสำรวจ 46% ไม่สนใจหวยเกษียณมองว่าเสพติดการพนัน ไปกันใหญ่เลยนะครับ และไอ้ที่หวยบนดินที่มีอยู่ก่อน ไม่ว่าอะไรเลยเหรอนะครับ โอเคอันนี้ก็เรื่องเล่าเช้านี้นะครับก็ อันนี้แค่เป็นอินโฟกราฟิกใน Twitter นะยังไม่นับถึงสื่อทีวีต่างๆโซเชียลที่ไปขยายผลต่อนะครับนี่คือ disinformation ในการ บิดเบือนข้อเท็จจริงของสังคมครับมีความตั้งใจมีความจงใจนะครับ เนี่ยช่อง5ไปขยายต่อนะครับ ประชาชนไม่เห็นด้วยกับหวยเกษียณ แล้วก็กรรมกรข่าว คุณสรยุทธ ศิริกัญญามองนโยบายหวยเกษียณรัฐบาลสื่อสารไม่พอไม่ได้รับการสื่อสารรอบคอบอาจทำให้ประชาชนไม่สนใจ แม้แต่คุณสรยุทธเนี่ยยัง สงสัยเลยว่ามันเป็นไปได้เหรอ นะครับในรายการ คุณสรยุทธยังงงอ่ะ ยังงงว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐานนะครับ หลักฐานว่า คุณสรยุทธก็ยัง ถามไปซี่ศิริกัญญาว่าใช่เหรอ ใช่เหรอใช่เหรอ มันใช่เหรอ นี่ฮะสรยุทธ ใช่เหรอ นิด้าโพลเผยสำรวจประชาชน ส่วนใหญ่เมินไม่เห็นด้วยหวยเกษียณใช่เหรอ โอเค เพื่อความที่เป็นธรรม นะครับ กับ สังคม กับประชาชน ที่อาจจะรอนโยบายหวยเกษียณ นะครับ เพราะมันเป็นหวยก็คือความหวัง เดียวของคนยากจนของพี่น้องประชาชน ที่อาจจะมี ศักยภาพในการทำเงิน ไม่ถึงเงินเดือนไม่สามารถรับเงินเดือนไม่แต่เป็นข้าราชการได้เป็นเกษตรกรเขาก็มีความหวังเล็กๆน้อยๆจากตรงนี้มันเป็นความหวังเดียว แต่สิ่งที่รัฐบาลจะทำก็ถูก ต้านจากอาจารย์พวกเนี้ย ไปชมเลยนะครับว่านิด้าโพล เบี่ยงเบนอย่างไร disinformation ทำให้สังคมบิดเบี้ยวอย่างไร จากแถลงการของคณาจารย์ สถาบันบัณฑิต พัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าที่ขึ้นเวทีกปปส.นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือหลักฐานในการ นิด้ามีส่วนในการล้มล้างการปกครอง ประชาธิปไตยที่พี่น้องประชาชน เป็นสมบัติของพี่น้องประชาชนที่จะได้รับ การดูแลจากรัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งที่จะทำให้เศรษฐกิจประชาธิปไตย แต่อาจารย์กลุ่มนี้นะครับอาจจะไม่ใช่อาจารย์นิด้าทั้งหมด แต่เขาใช้แบรนด์ของ นิด้า ขึ้นมาตรงนี้ ลูกศิษย์นิด้าที่ไม่เห็นด้วยนะครับโพสต์ลงมาข้างใต้นี้หน่อย นะครับ โพสต์มาข้างใต้นี้หน่อย กระทรวงอุดมศึกษา ตรวจสอบอาจารย์เหล่านี้หน่อย นะครับ ว่าควรจะรับราชการอยู่ไหม นะครับ ไม่มีจิตวิญญาณประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยผิดกฎหมายอาญานะครับล้มล้างการปกครองนะถือว่าเป็นตัวการร่วมนะ เพราะฉะนั้นแฟนรายการลองไป ฟังกันดูนะครับว่า ไปฟังกันดู ผมขอเรียกร้อง ความเป็นธรรม ให้กับรัฐบาลเพื่อไทยอาจจะไม่ใช่รัฐบาลเพื่อไทยก็ได้ รัฐบาลอะไรก็ได้ที่คิดนโยบายออกมา ให้กับพี่น้องประชาชนและเป็นด้านดีกับพี่น้องประชาชน ไปติดตามย้อนอดีต เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2557 เมื่อย้อนอดีตไปแล้วให้ลองกลับมา นึกถึงเหตุการณ์ณวันนี้ 8 จันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 10 ปีผ่านไปขบวนการนิด้าโพลยังคงล้มรัฐบาล เพื่อไทยไปตามครับ
ครับอาจารย์ครับ
มันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนที่ชุมนุมอยู่ที่เวทีปทุมวันและจะทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา อ่านคำแถลงการซึ่งเป็นข้อเสนอ ของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับหรือที่เรียกสั้นๆว่านิด้านะครับเป็นข้อเสนอ เกี่ยวกับทางออกจากวิกฤตของประเทศนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย เราได้มีการสัมมนาเสวนาทางวิชาการระหว่างฝ่ายบริหารนะครับแล้วก็คณาจารย์ของสถาบัน หลังจากที่ได้รอจังหวะ ตั้งแต่รัฐบาลเนี่ยได้ ยุบสภาตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคมปีที่ผ่านมา แล้วก็มาเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์เมื่อวานนี้ที่พวกเราปิกนิกกันนะครับปล่อยให้เขาเลือกตั้งกันไปเนี่ย ก็ได้เสวนากันเห็นว่า เป็นจังหวะและโอกาสที่เราได้ให้โอกาสรัฐบาลเนี่ย มาพอสมควรละ แล้วก็พบว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ย ดูแล้วเป็นการเลือกตั้งซึ่งคงยากที่จะ ประสบความสำเร็จในเวลาอันสั้นนะครับคงยืดเยื้อ แล้วก็มีปัญหาข้อกฎหมายเยอะแยะเลย ยังไม่รู้เลยว่าจะโมฆะหรือเปล่านะครับแต่ว่า บ้านเมืองประเทศชาติสังคมเนี่ย รอสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีเสวนา เสวนากันเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการแถลงข่าวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แถลงข่าวโดย ฝ่ายบริหารและคณาจารย์4ท่านนะครับท่านแรกนะครับ คือรองศาสตราจารย์ดร.ประดิษฐ์วรรณรัตน์ อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ซึ่งตามปกติเนี่ย ท่านก็จะเป็นคนที่ไม่ได้ออกมา แสดงจุดยืนอะไรทางการเมืองมากแต่ว่าถ้าออกมา ในจังหวะแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันสถานการณ์มันไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่าปกติเนี่ยฝ่ายบริหารเขา จะ พยายามที่จะรักษาโพสิชันไว้ให้มันเป็นกลางๆเลยแต่ว่ามันกลางไม่ไหวแล้วครับผมเข้าใจว่าอธิการก็คงคิดว่าจะต้องแสดงจุดยืนแล้วนะครับอันนี้ก็ท่านแรกนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ประดิษฐ์วรรณรัตน์ ท่านที่สองคือศาสตราจารย์ดร.บรรเจิดสิงคเนติเป็นคณบดีคณะนิติศาสตร์ของนิด้าครับ ท่านที่สามนะครับ รองศาสตราจารย์ดร.อดิตอิสลางกูลณอยุธยาเป็นอดีตคณบดีคณะพัฒนาการเศรษฐกิจของนิด้า ซึ่งพ่อแม่พี่น้องคงจำได้เป็นคนที่ทำเรื่องข้าวโครงการจำนำข้าวครั้งแรกเลยครับแล้วออกแถลงการ เตือนรัฐบาลว่าเรื่องโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยจะเป็นโครงการที่มีปัญหา แล้วรัฐบาลตอนนั้นเนี่ยแทนที่จะใส่ใจก็เอาคนเสื้อแดงเอาไอ้โกตีเนี่ยแหละครับไปล้อมนิด้าครับพ่อแม่พี่น้องครับ โครงการมันถึงย่อยยับมาถึงทุกวันนี้ไงครับพ่อแม่พี่น้องครับ ท่านที่สี่นะครับรองศาสตราจารย์ดร.วิชัยรูปขำดีอดีตคณบดีคณะพัฒนาสังคมและการจัดการสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็เป็นสี่ท่านที่แถลงการนะครับ ผมจะอ่านแถลงการนะครับแล้วก็จะ ขยายความเพิ่มเติมบ้างเนื่องจากว่าห่วงว่า คุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ฟังแถลงการหรือว่าได้อ่านแถลงการแล้วเนี่ย อาจจะไม่เข้าใจ ก็จะช่วยขยายความเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันที่สำคัญเลยที่คุณยิ่งลักษณ์ต้องแสดงบทบาทในฐานะที่เป็นคนขับเคลื่อนจะต้องมีการเลือกตั้งให้ได้ แต่ขนาดเป็นวันสำคัญที่คุณยิ่งลักษณ์ต้องแสดงบทบาทเป็นตัวนำของฝ่ายเขาเนี่ยนะยังหย่อนบัตรผิดกล่องเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้เลยต้องช่วยอธิบายด้วยครับ แถลงการ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ เห็นว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ที่จะมีข้อเสนอเพื่อออกจากวิกฤตของประเทศ จึงมีข้อเสนอต่อไปนี้นะครับ 1. เมื่อการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ได้เสร็จสิ้น ไปแล้ว แม้จะยังไม่สำเร็จผลเรียบร้อยก็ตาม แต่เพื่อให้กระบวนการการปฏิรูปประเทศ ได้เริ่มต้นโดยไม่ต้องไปผูกพันกับผลของการเลือกตั้ง เห็นควรให้มี รัฐบาลเพื่อการปฏิรูปประเทศ เป็นรัฐบาลคนกลางเข้ามาทำหน้าที่ในการปฏิรูปประเทศพ่อแม่พี่น้องเห็นด้วยไหมครับ แถลงการนี้เขียนด้วยถ้อยคำสำนวนแบบสุภาพเรียบร้อยนะครับ ผมขออนุญาตขยายความนะครับ ข้อนี้เนี่ย ที่บอกให้มี รัฐบาลเพื่อการปฏิรูปประเทศเป็นรัฐบาลคนกลางเข้ามาทำหน้าที่ในการปฏิรูปประเทศเนี่ย หมายความว่า คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยลาออกไปได้แล้ว ถึงแม้ว่า กระบวนการเลือกตั้งยังไม่เรียบร้อย แต่ก็ดำเนินการไปได้ด้วยกกต.ไม่ต้องมีรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เลือกตั้งมันก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กของมันไปเรารอไม่ได้ครับจึงจำเป็นต้องมีรัฐบาลคนกลางแล้วดำเนินการปฏิรูปประเทศไปได้เลยครับเห็นด้วยเป่านกหวีดดังๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ข้อที่สองครับพ่อแม่พี่น้องครับ รัฐบาลเพื่อการปฏิรูปประเทศ ประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีที่สังคมยอมรับ และให้ ปลัดกระทรวงแต่ละกระทรวง หรือบุคคลอื่นที่เหมาะสมเป็นรัฐมนตรี โดยมีภาระหน้าที่หลัก สนับสนุนกระบวนการปฏิรูปประเทศ โดยมีกระบวนการในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี ดังนี้ 2.1 ให้รองประธานวุฒิสภา ให้รองประธานวุฒิสภาและมีคำขยายความครับว่าที่ต้องให้รองประธานวุฒิสภาเพราะ ประธานวุฒิสภาถูกกล่าวหาจากการใช้อำนาจโดยไม่ชอบ จึงต้องใช้รองประธานวุฒิสภาครับเป็นผู้กราบบังคมทูลเสนอชื่อบุคคลผู้สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อพระมหากษัตริย์เห็นด้วยไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้เป็นรูปธรรมนะครับ ข้อ 2.2 เมื่อพระมหากษัตริย์มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งแล้ว ให้นายกรัฐมนตรี เสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรีคนกลางนะครับเสนอรายชื่อปลัดกระทรวง หรือบุคคลที่เหมาะสมเป็นรัฐมนตรีในกระทรวงนั้นๆเพื่อรับผิดชอบในการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อการปฏิรูปประเทศต่อไป ปลัดกระทรวงเนี่ย มาร่วมกับทางนี้เดี๋ยวจะได้เป็นรัฐมนตรีปฏิรูปประเทศด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้อง ข้อที่3ครับเป็นข้อห่วงใยที่สำคัญและผมคิดว่า ควรจะเป็นข้อห่วงใยที่พวกเรา ควรจะต้องห่วงใยและก็เร่งแก้ไขปัญหานะครับคือต้องแก้ไขปัญหาชาวนาเป็นการเร่งด่วน ปัญหาชาวนาที่จะต้องได้เงินค่าข้าวซึ่งเป็นเงินของเขาที่เขาเข้าเอาข้าวของเขามาจำนำแล้วเนี่ย จะแก้ไขไม่ได้ตราบเท่าที่ยังมีรัฐบาลรักษาการคาอยู่แบบนี้ครับต้องให้มีรัฐบาลคนกลางใหม่เข้ามาแล้วเขาจะแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวนาด่วนเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้ารัฐบาลอยู่จะทำอะไรไม่ได้เลยแก้ปัญหาอย่างอื่นก็ไม่ได้พี่น้องชาวนาก็รออยู่อย่างนี้ครับต้องสงสารพี่น้องชาวนานะครับ ข้อ 4 อันนี้เพื่อให้เห็น การปฏิรูปประเทศให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นในเรื่องของโครงสร้างของการดำเนินการนะครับ ข้อ 4 แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อการปฏิรูปประเทศ โดยกำหนดให้มีองค์กรในการปฏิรูปประเทศ และกระบวนการในการปฏิรูปประเทศต่อไปนี้ โดยมีหลักการ 4.1 องค์กรในการดำเนินการปฏิรูปประเทศ แบ่งออกเป็น 1. สมัชชาประชาชนปฏิรูปประเทศ 2. คณะกรรมการกำกับการปฏิรูปประเทศไทย 3. คณะกรรมการปฏิรูปด้านต่างๆโครงสร้างองค์กรรายละเอียดต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีรายละเอียดรองรับหมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับเห็นด้วยไหมครับกับโครงสร้างและกระบวนการอย่างนี้ครับ ข้อ 4.2 ครับ ระยะเวลาในการดำเนินการปฏิรูปประเทศไทย ใช้ระยะเวลาโดยประมาณ1 ปี อันนี้คือข้อเสนอทั้งหมด4 ประการนะครับกล่าวโดยสรุป ข้อเสนอ วางอยู่บนพื้นฐานของการเคารพผลการเลือกตั้งเคารพผลการเลือกตั้งนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการเลือกตั้งซึ่งยืดเยื้อยาวนานแล้วยังไม่รู้ผลเลย ก็ว่าไป แต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีรัฐบาลรักษาการนะครับก็เลือกตั้งไป หลักการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและความสูญเสีย หลักการที่ประเทศชาติและประชาชนได้มีโอกาสเริ่มต้นกระบวนการปฏิรูปประเทศ และได้แก้ไขปัญหาของพี่น้องชาวนาอย่างเร่งด่วน โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุด ที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้กับประชาชน ให้กับประเทศชาติเพื่อจะนำสังคมไทยไปสู่ความสงบและสันติสุขพ่อแม่พี่น้องถ้าเห็นด้วยเป่านกหวีดดังๆไปถึงคุณยิ่งลักษณ์ด้วยครับออกไปตั้งแต่พรุ่งนี้เลยครับกระบวนการข้อเสนอเขาจะได้เริ่มต้นได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์ทวีศักดิ์สูทกะวาทินจากสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้าครับ เป็นพี่น้อง